ดูค่ะทุกคน ดูอีกาที่นี่สิคะ แสบไหมคะ นี่ค่ะขนมใช้ถวายนะคะ ถวายพระไหว้พระนี่ เขาคาบมาทั้งถ้วยนะคะ แล้วก็ทานเสร็จแล้วก็วางไว้บนนี้ค่ะ อันนี้คือไฟโซลาร์เซลล์นะคะ อันนั้นคือแผงที่รับแสงอาทิตย์นะคะ ดูค่ะเขาไปวางไว้ แสบไหมคะ อีกาที่นี่ <laughs> อีกาที่นี่แสบนะคะ แสบจริงๆ แสบจริงๆ อีกา โอ้ดูดูเขา เขาจะเงียบมากเมื่อวานเขาบินบินอยู่ เห็นคนนั่งอยู่แล้วก็เงียบเราก็ว่าหายไปไหน เขาแอบดูว่าเราถวายตอนไหนอะค่ะ พอเราไปเดินไปตรงที่อื่นเขาคาบไปเลย คาบไปทั้งถ้วยด้วยนะคะ ดูนะคะ วางไว้บนนั้นดูสิ ตลกไหมล่ะสูงนะคะเนี่ยไม่ได้เตี้ยเลยดู สูงนะคะ สูงค่ะไม่เตี้ยเลย <laughs> ดูสิคะเจ้าแสบ เจ้าแสบ เจ้าแสบ เจ้าแสบนี่ค่ะให้ดูว่าคือเขาสูงนะคะ ไม่ได้เตี้ยนะคะ คนจับไม่ถึงเลยค่ะ สูงมากให้ดู ให้ดูใต้ นี่ค่ะ สูงแบบนี้เลยนะคะ ดูค่ะ <laughs> ตัวแสบ